一手遮天 ฝ่ามือเดียวปิดฟ้า ขี้โม้ขั้นเทพ 一手遮天 ฝ่ามือเดียวปิดฟ้า ขี้โม้ขั้นเทพ เสี่ยวเฉียง 如来佛的手真大，孙悟空翻了好几个筋斗，也没翻出他的手心。เสี่ยวเฉียงว่า ฝ่ามือของพระยูไลใหญ่มาก ซุนหงอคงกระโดดจนกระทั่งหมดแรง ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากฝ่ามือพระยูไล เสี่ยวเฉียง 如来佛的手真大，孙悟空翻了好几个筋斗，也没翻出他的手心。เสี่ยวเฉียงว่า ฝ่ามือของพระยูไลใหญ่มาก ซุนหงอคงกระโดดจนกระทั่งหมดแรง ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากฝ่ามือพระยูไล เสี่ยวหมิง 那也没我爸爸的手大。เสี่ยวหมิงว่า นั่นก็ไม่ใหญ่เท่าฝ่ามือของพ่อผม เสี่ยวหมิง 那也没我爸爸的手大。เสี่ยวหมิงว่า นั่นก็ไม่ใหญ่เท่าฝ่ามือของพ่อผม เสี่ยวเฉียง你真能吹牛。เสี่ยวเฉียงว่า คุณขี้โม้ละมั้ง เสี่ยวเฉียง你真能吹牛。เสี่ยวเฉียงว่า คุณขี้โม้ละมั้ง。
เสี่ยวหมิง 谁吹牛？我爸爸的同事说，我爸爸在公司里是一手遮天。เสี่ยวหมิงว่า ใครโม้ ใครโม้ เพื่อนร่วมงานของพ่อผมพูดว่า พ่อผมอยู่ในบริษัท ได้ฉายาว่าฝ่ามือเดียวปิดฟ้า ขี้โม้ขั้นเทพ เสี่ยวหมิง 谁吹牛？我爸爸的同事说，我爸爸在公司里是一手遮天。เสี่ยวหมิงว่า ใครโม้ ใครโม้ เพื่อนร่วมงานของพ่อผมพูดว่า พ่อผมอยู่ในบริษัท ได้ฉายาว่าฝ่ามือเดียวปิดฟ้า ขี้โม้ขั้นเทพ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ